ทางใดบ่ได้ไผ
ฮะ
ไปทางใดบ่ได้อยู่
ไปทางใดบ่ได้
เออ
ของมัว สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเยี่ยมคุณตาโกม
เออ
เป็นยังไงตา
เออใครๆแน่
บ่
เออ
ป้าแตนให้เอาหมูยอมาให้ตา
เออ
หมูยอกับผลไม้
เออ
ให้แบ่งเพื่อนบ้าน
เพิ่นก็ เพิ่นก็สบายเลยอยู่แล้ววะ
ฮะ
เพิ่นก็สบายอยู่แล้ววะ
สบาย
เอออยู่ดีมีแรงอยู่
อยู่ดีไม่แห้งอยู่
ใครอยู่ซะ
อ่าตาเป็นเพนเลอวะ
เป็นเบาหวาน
เออ ได้เข้าโรงพยาบาลบ่
เข้าโรงพยาบาลได้ไปนอนอยู่สองสามคืน
โอ้ข้อยละมีหูจักข้อยละว่าเจ้าไม่ได้เป็นเพนเลอ
เออ ก่อนไม่ได้ไปทางใดมาทางใด
บ่
เขาก็มามาแต่โรงพยาบาล
บ่ เออ
ก็มันเจ็บมันเป็นนี่ละ
ลุงช่างบอกว่าให้เอาหมูยอมันได้เยอะก็เลยให้แบ่งเพื่อนบ้านค่อยก็เลยคิดเห็นว่าคุณตาคุณตาโกม
เออ เออ
เพื่อนบ้านค่อยก็เลยเอามาให้เจ้า
เออ
ก็มีหมูยอแล้วก็มีผลไม้
ไปไปไปพูดไป
ปะ เดินไปบ้านเจ้าอ่ะ
โอ้ย
ตักน้ำบ่
มันล้างเงี้ยว
โอ้
เงี้ยวจะคุกมันย่างบ่ได้เนาะ
อ๋อ บ่อ้าวไปแล้ว
กวนมัน
ก้นมันบ่
เออกวนมันมันนี่
เออก้นมัน
ไปเมื่อวาน ยังไม่ได้เซ็ตยังหลายละยังหลายไร่พอ
ฮะ
ยังมันเก้าไร่สิบไร่พอ
โอ้หลายแท้ อยู่ทางเลิกอยู่ทางในพุ่นบ่ตา
อยู่ข้างในพอ
บ่
เออ
เออเอารถเอาเฮา อ่ะ
ไปไปพูด
โอ้ได้ทาน อู้ตาย
ถ้าอยู่ดีไม่แห้งเข้าไปได้ก็ไปอันนี้มันไปไม่ได้
โอ้ เออ
ก่อนไม่ได้ไปพุ่นนะ
บ่ อ่ะให้ตาหายเร็วๆจะไปชมไปชมพริกก่อน ไปเบิ่งมะคิด ไปดูพริกก่อน หลังจากไม่ได้มานานนาน มาบ้านตาโกมป้ามาคิดเป็นหมากแล้ว พริกนะคะ เป็นลูกแล้ว โอ้นี่ ป้าไทยบ้านเรามาดูแบบเอา ว่าเราจะปลูกแบบนี้ไหมนี่ พริกเป็นหวีอยู่เลยนี่
พริกเป็นไรนะ
เป็นหวีหวีอยู่เลย
วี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 
เป็นหวีหวี เป็นหวีหวี
ไหนเป็นวีวีอ่ะ
นะ เป็น แบบเยอะเลยโอ้
เป็นพวงพวงเลยนะย่า
เป็นพวงพวงเลย
อ๋อเป็นแบบ
ทำไมเขาก็ปลูกเป็นมากเป็นอันนี้แท้นี่
เขาก็ปลูกธรรมดาไม่มีปุ๋ยอะไรมากมาย
โอ้
งาม
เขาก็ปลูกธรรมดาเนาะแต่มันก็ไม่เป็นลูกเนาะ
อืม
ป้าบ่เน่าบ่หยังพู
อืมดูนะคะคือ
ดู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  ป้าไทยบ้านสวเห็นถึงกับตะลึง
เราเห็นถึงกับตะลึงนะคะ
อืม ถ้าเรามีจัก สิบต้นไว้ในโคกหนองนานี่อุ้ย
กินอาทิตย์เดียวหมด
<laughs>
เพราะว่าลุงช่างกินพริกเก่ง
เนาะลุงช่างกินพริกเก่งมาก
ไอ้นี่เขาเรียกพริกกะเหรี่ยงใช่ไหม
เหรอ
ใช่คน
พริกนี่แหละเผ็ดเผ็ดที่สุด
คนไทยก็เรียกพริกกะเหรี่ยง
เผ็ดมาก เหรอ เผ็ดมากนะเผ็ด
นี่นะคะสวนข้างบ้าน ก่อนนี้เรามาถ่าย
อืมอันนี้เป็นชาวบ้าน
ถั่วรุ่นนี้เราไม่ได้มาถ่ายนะมันหมดแล้ว
อ่าหมดแล้วหมดรุ่นแล้ว
อืม เราก็จะกลับนากันต่อนะทำภารกิจ เช้านี้
หืม
ดู ดูเขา
ดูเขาลำเรียงมันเนาะ
เลี้ยงมันไว้แล้วย่า
ลำมัน
อยู่แบบนี้ก็มีความสุขนะ
เออแล้วแกบอกว่ายังเหลืออีจุกหกเจ็ดไหล
อ๋อ
เหลือลาย อันนี้ก็ไม่ใช่อันนั้นนะอันนี้เป็นต้นผักหวานนะป้าไทยบ้าน
โห ไหน
นี่ไงนี่นี่
ป่าเนี่ยเหรอ
ป่าเนี่ยเป็นป่าผักหวานเขาได้นี่
นู่นไงล้อมๆอยู่ตรงนู้น
เออ
ไปดูหน่อยสิ
เขาล้อมไว้นะเบี้ยผักหวานต้นผักหวานเนี่ยนะ
เขาล้อมไม่ใช่เราเขาเอาไว้ขึ้น
ไม่ใช่โอ้ไม่ใช่ล้อม
เขาเอาไว้ขึ้น
เขาทำครัวขึ้นเอาขึ้นเก็บ ไป เราเข้าไปดูกัน
โอนกิ่งไม้กิ่งเล็ก
ป้า เข้าป่ามามามาป้าไทยบ้าน เก็บผักหวานกัน
อืม
ป้าผักหวาน
นี่
ผักหวานอยู่นี่
หวานอยู่ป่านี้เอง
อยู่ป่านี้เอง
นี่นะคะก็คือที่เก็บผักหวาน
โอ้ผักหวาน เอฟ ซี ผักหวานบ้านจำปาดงก็มี
อืม
โอ้ อันนี้คือคือเขาขึ้นไปเลยขึ้นไปแล้วเขาก็เก็บเลย
ใช่
เขาทำที่ขึ้น
สงสัยน้องมองว่าเขาจะไม่ทำแบบนี้ ที่ไหน
นึกว่าเขาทำรั้วให้ที่แท้เขาทำ
โอ้
ทำไม่ต้องขึ้นต้นไม้ไม่ไม่ไม่ต้องขึ้น
ใช่โอ้ยนะ
เออไม่ต้องขึ้นต้นผักหวาน แล้วเขา แล้วเขาเขานี่เขาเก็บมาเลยนี่
เออ ทำเป็นขยังขยังขยังเก็บเลยนะย่านะเออ
แบบนี้ถ้าเราเก็บก็จะเก็บแบบนี้ เก็บแบบนี้เก็บผักหวาน
มันไม่ เราไม่ อยากได้ยินเสียงหมา
<laughs> ก็จะเก็บแบบนี้นะคะ เอฟ ซี เก็บผักหวานป่านะคะอันนี้เป็นผักหวานป่า หอมมากเลย อุ้ยหอมเลย
นะ
หอมมาก หอม
แต่พอหวานเขาให้ให้ไฟลวกก่อนนะมันจะแตกดีนะย่าเขาบอกนะ
เอาไม่เอาอันนี้เอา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 ใบออก
โอ้ ย ยอด นะ
เอาใบเราต้องปิดใบออกถ้าไฟไหม้มัน
นะ
ใช่มันล้างโอ้นี่ตรงนี
นี่นะคะ ตกถึงตะลึงเลยนะคะ
้
เรามา ชมสวนผักหวานเขานะคะดีนี่นะคะ
นี่ อดใจไม่ไหว
อะ
อดใจไม่ไหว มันเป็นผักหวานป่านะแบบนี้แหละ แบบนี้แหละ อดใจ อดใจไม่ไหว ปาดพี่น้อง หอม
หอมจริงๆหอมจริงๆ
หอมอีหลี หอมผักหวานป่า
ชมผักหวานนี่นะคะสิ มาตกตะลึงมาเจอต้นผักหวานป่านะคะบ้านนะคะสิ
ป้าผักหวานบ้านจำปาดง
โอ้ บนยอดนี่ โอ้โหนี่นะคะที่เขาทำไม้เป็นขั้นๆนะที่ว่าเขาไปนั่งเก็บอยู่ข้างบนนะคะที่
เนาะ อ๋อขึ้นไปแล้วก็นั่งเก็บเลยหนูรู้เขาทำ
ได้ ไม้กระดานเรียบหมดเลย
ทำไม้กระดานขึ้นไปเลย
อ๋อ
ทำไม้กระดานขึ้นไปก็เตาะเตาะเลยทำ
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
โอ้
ไอ้นี่ต้นอะไรต้นทกลกเหรอ
ฮะ ไม้ต้นป่าไม่มีกระทกโลก
ไปยะ